สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงรายปีของท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพฤษภก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ที่อาจารย์แพทต้องบอกทุกคลิปเลยนะคะ ว่าเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ และก็มันเป็นทิศทางนะคะ ทิศทางหรือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี 2566 นะคะ ก็จะเป็นการปูทางไว้ก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณโดยภาพรวมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันตรงดวงดาวที่ตั้งรับอยู่ในดวงชะตาว่าจะดีหรือจะร้ายอย่างไรนะคะ แต่พลังงานของไพ่จะเป็นการอ่านพลังงานของภาพรวมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยแนะนำให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา สอบถามคิวดูดวงก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากภาพรวมแล้วอาจารย์แพทย์จะยังไล่รายละเอียดในแต่ละเดือนนะคะ จนครบ 12 เดือนในปี 2566 เพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณในการที่จะดำเนินชีวิตเรียกได้ว่าเป็นเข็มทิศล่วงหน้าก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณชาวราศีพฤษภในปี 2566 นี้เป็นเช่นไรดูจากอิทธิพลของภาพรวมนะคะ ถือว่าอยู่ในแนวทางที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ทั้ง3ใบเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดนะคะกำหนดทิศทางภาพรวมใหญ่ๆของในด้านของการงาน การเงิน และก็ความรักนะคะ พอมองจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยมันบ่งชี้ได้ว่านะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยในด้านของการงาน คุณมีความมั่นคง คุณมีความโดดเด่นนะคะ มีในเรื่องของศักยภาพที่ดีในแง่ของการงานนะคะ แต่ในด้านของการเงินมันก็ยังเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องอดทนนิดนึง ในปี 2566 เนี่ยมันเป็นปีแห่งการต่อสู้ เป็นปีแห่งการตั้งหลักก็ว่าได้นะคะ คุณจะต้องพยายามมากหน่อย คุณอาจจะต้องมีความมุมานะมากหน่อยในผลงานที่ทำนะคะ กว่าที่จะไปถึงขั้นที่เขาเรียกว่าการเงินใช้อย่างสบายหรือคล่องตัวเนี่ย มันก็จะออกไปช่วงกลางปีไปแล้วนะคะ ช่วงกลางปีไปแล้วทุกอย่างจะเริ่มที่จะ ดีขึ้นมั่นคงขึ้นในด้านของการเงิน เพราะฉะนั้นในช่วงต้นปีจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยกับการลงทุนลงแรง เหนื่อยกับการความพยายามในทุกๆเรื่องที่คุณเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ ในด้านของการงานบ่งชี้ว่าผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยส่งเสริมคุณ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่มันยังเติมไม่เต็มความรู้สึกของคุณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้รับภาระงานที่หนักหรือว่าการที่คุณจะต้องไป ดูแลหรือ เขาเรียกว่า ทำงานเกินหน้าที่อะแต่ผลตอบแทนเนี่ยมันยังได้ไม่เยอะมากอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่ายังคง มีความไม่ balance กันในด้านของการงานเพราะว่าการงานเหมือนกับได้ตำแหน่งหน้าที่ที่ดีมีความมั่นคงเติบโตที่ดีแต่ในด้านของการเงินมันยังไม่ได้ขยับปรับเปลี่ยนไปให้เท่ากับตำแหน่งหน้าที่เพราะฉะนั้นภาระงานคุณอาจจะเยอะนะคะพอภาระงานคุณอาจจะเยอะปุ๊บเนี่ยแต่ผลตอบแทนคุณได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็เลยเกิดทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าขาดแคลนเกิดขึ้นนั่นเองนะคะส่วนในด้านของความรักค่ะนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่ดีถ้าคนที่มีคู่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นครอบเป็นครัวแล้วนะคะเรียกได้ว่าความรักมีความสมบูรณ์แบบ มีความเขาเรียกว่าการได้ควงแขนกันออกงานไปนู่นมานี่ด้วยกันบ่อยแต่อาจจะมีเรื่องในเรื่องของสภาวะอารมณ์มีเกณฑ์ในเรื่องของการหึงหวงกันนะคะหรือการตามติดตาม ดูพฤติกรรมกันอะไรอยู่บ่อยๆให้ระมัดระวังนะคะเพราะอะไรเพราะว่าความต้องการภายในของแต่ละฝ่ายมันอาจจะไม่จูนตรงกันหรือเท่ากันคุณอาจจะเจอกับพลังงานที่เขาเรียกว่า อยากจะเก็บอยากจะครอบครองอยากจะเป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้เพราะว่ากิเลสมันนำนะคะคุณมีความโดดเด่นในแง่ของความรักเนี่ยอันนี้ในสไตล์ของคนที่มีเป็นครอบครัวเป็นคู่เป็นครองกันนะแต่ในสไตล์ของคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะคุณมีศักยภาพที่ดีมีความโดดเด่นที่ดีนะคะในเรื่องราวของความรักมันดึงดูดคนที่เข้ามาหาคุณนะคะแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มีวัตถุประสงค์แอบแฝงบางทีก็เข้ามาเพื่อ หวังในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกอะไรประมาณนี้นะคะหวังที่จะแบบว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกอยากเอาชนะใจคุณอยากจะทำอะไรก็ได้เพื่อให้คุณสนใจอะไรประมาณนี้คุณก็จะเจอกับสภาวะของคนที่เต็มไปด้วย คนที่หาประโยชน์กับตัวคุณในเรื่องราวของความรักเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะพิจารณาหรือควรที่จะมีสติในการเลือกนิดหนึ่งเพราะว่าคุณจะเจอคน แบบนี้ซะเยอะในช่วงปี 2566 นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆทิศทางของการงานการเงินความรัก แม้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ภายใต้สิ่งดีๆนั้นมันก็มีความอึดอัดใจหรือความน่ารู้สึกกังวลใจเกิดขึ้นอยู่ แต่ว่าคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของการเงินที่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ว่าผลตอบแทนหรือความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีไปจนถึงช่วงปลายปี รวมไปถึงในเรื่องของความรัก ขอให้คุณมีสติในการเลือก แล้วก็พยายามดึงดูดใช้ความมีเสน่ห์ของคุณ ออร่าของคุณดึงดูด พยายามดึงดูดคนที่ดีเข้ามา แต่คุณก็จะต้องเลือกอย่างระมัดระวังนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เรื่องราวในแต่ละเดือนของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะคะ Knight of Swords ค่ะ Five of Pentacles Two of Swords Nine of Pentacles Queen of Wands Temperance Seven of Wands King of Wands Four of Wands The Magician High Priestess และก็ Ten of Swords ค่ะเรื่องราวในแต่ละเดือนของคุณเนี่ยมันก็มีทั้งในเรื่องของความอึดอัดความเหนื่อยอกเหนื่อยใจตามสภาวะนะคะ ในเดือนมกราคมมันเป็นเดือนที่คุณจะต้องมีเรื่องราวมีปัญหาเข้ามาให้คุณจะต้องคิดต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟัน เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะถ้าคุณจะวิ่งเต้นในด้านของหน้าที่การงานอะไร คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการทำงาน เพราะดูเหมือนแล้วว่า คุณแทบ จะต้องใช้พละกำลังหรือใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยไปในแนวทางแห่งการแก้ปัญหาซะส่วนใหญ่นะคะ แต่คุณยังโชคดีนะคุณยัง มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ พลังงานอะไรที่มันเป็นพลังงานที่คุณมองไม่เห็นน่ะคอยช่วยเหลือ อธิษฐานและขอพรค่ะถ้าคุณขอพรบ่อยๆคุณจะได้รับสิ่งดีๆหรือทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะจากพลังงานที่คุณมองไม่เห็นที่มันอยู่ล้อมรอบตัวคุณนั่นแหละนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะหรือเป็นพลังงานของบรรพบุรุษที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาตลอดก็ได้นะคะในช่วงเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคมีเข้ามาเป็นระลอกระลอกแต่คุณก็จะสามารถเอาชนะและผ่านพ้นจากอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะ มาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีปัญหาในด้านของการเงินนิดนึงนะคะ มีปัญหาในด้านของการเงินนิดนึงแต่คุณเป็นคนเก่งแหละเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้นะคะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้บางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นลักษณะของการจับแพะชนแกะนะคะมันก็จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยรอดไปได้เอานู่นนิดนี่หน่อยมาแปะไปแปะมาเนี่ยมันก็จะทำให้ การเงินของคุณที่ติดขัดอยู่เนี่ยรอดไปได้แต่ถ้ามีปัญหายังไงก็ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณใกล้ชิดนะคะนับถือเพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์มันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บางทีแล้วคุณไม่ได้คาดการไว้ก่อนล่วงหน้าเข้ามานะคะแต่คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคช่วงนั้นไปได้ค่ะในช่วงประมาณสักเดือนมีนาคมมีเรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะต้อง อยู่ในเกณฑ์แห่งการตัดสินใจนะคะมีความรู้สึกสับสนมีความรู้สึกที่แบบว่าคุณอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการลงคอร์สเรียนนะคะเพื่อที่จะ พัฒนาทักษะความรู้อะไรต่างๆของตัวเองเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะในช่วงเดือนเมษายนมันเป็นช่วงเวลาที่ในด้านของการเงินคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ความคิดจะเยอะฟุ้งไปหมดนะคะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อะไรประมาณนั้นถ้ามีเงินให้เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบใจร้อนอย่าเพิ่งรีบลงทุนอย่าเพิ่งรีบทำอะไรการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองนะคะการ เสริมสร้างทักษะต่างๆให้กับตัวเองหรือการทำให้ตัวเองมีความรู้อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่มันไม่สูญเปล่ามันอยู่กับตัวคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอยากจะลงทุนอะไรบางอย่างนะคะก็ขอให้คุณพิจารณาให้ดีนะคะอาจารย์แพทย์ให้คุณลงทุนกับตัวเองดีที่สุดนะคะ ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมมันเป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะการงานคุณจะได้รับแรงช่วยเหลือหรือแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่เพศหญิงผิวสองสีนะคะค่อนไปทางขาวนิดหนึ่งแล้วก็ผลักดันคุณให้พบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงเดือน พฤษภาคมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่คุณได้มามันอาจจะไม่ได้มาจากโชคช่วยเสมอไปแต่มันเป็นพรแสวงที่คุณจะต้องไขว่คว้าหาได้ด้วยตัวเองแล้วคุณจะประสบเส้นชัยหรือประสบความสำเร็จและมีคนมองเห็นศักยภาพและมองเห็นความสามารถที่คุณ ภาคเพียรนะคะภาคเพียรอดทนกับมันนั่นเองนะคะทีนี้พอมาในเดือนมิถุนายนมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทาง นะคะช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยอยู่เฉยสักเท่าไหร่มีการเดินทางทำงานนอกสถานที่นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะให้ระมัดระวังให้มีสติอยู่เสมอเพราะว่าบางทีคุณทำงานแบบเดินทางบ่อยเรื่อยบ่อยอย่างเงี้ย ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ง่ายจากการขับรถที่แบบว่าเผลอเรอหรือไม่ระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นให้มีสติอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะในช่วงนี้นะคะการงานของคุณจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมมีภาระอะไรบางอย่างให้คุณต้องแบกรับนะคะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะมีในเรื่องของบริวารเข้ามานะคะมีในเรื่องของ หน้าที่การงานที่เหมือนกับว่าโอเวอร์โหลดเกินไปคุณอาจจะต้องรับภาระเหล่านั้นนะคะทั้งในด้านของการงานและก็ทั้งในด้านของเรื่องราวทางครอบครัวนั่นเองส่วนในด้านของความรักนะคะคุณมีแนวโน้มที่ได้พบปะหรือเจอคนที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเหมือน รักในวัยเยาว์หรือเป็นความสัมพันธ์อันดีนะคะในวัยเรียนก็ได้นะคะกลับมาคอนเน็กกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาติดต่อกลับมาทำให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวยได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคม ช่วงเดือนสิงหาคมก็วนเวียนกลับมาในด้านของการทำงานอีกคุณจะมีความมุมานะในด้านของการทำงานมีความเป็นผู้นำสูงผู้ใหญ่เพศชายผิวสองสีค่อนไปทางขาวนะคะจะมอบหมายงานอะไรใหม่ๆให้คุณได้ดูแลให้คุณได้โฟกัสเพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะมีลูกน้องคุณอาจจะมีบริวารเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะคะก็เป็นลูกน้องแบบบริวารที่คุณจะต้องคอยดูแลคอยประคบประหงมอะไรประมาณนั้นน่ะเหมือนกับว่าคุณได้ รับความไว้วางใจจากเจ้านายและเจ้านายคุณก็อาจจะมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญอะไรให้คุณนะคะ ก็อยู่ที่คุณจะแสดงศักยภาพทำให้เจ้านายเนี่ยรู้สึกพึงพอใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ในช่วงประมาณเดือน กันยายนนะคะบ่งชี้ว่าความสำเร็จนี้มันเกิดขึ้นบางทีมันอาจจะ เป็นความสำเร็จที่เขาเรียกว่ามีแรงช่วยเหลือหรือมีแรงผลักดันจากคนรอบข้างก็เป็นได้นะคะคุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวค่ะแล้วก็อีกในหนึ่งนะคะคุณอาจจะได้รับโอกาสหรือเป็นลักษณะของการ ถูกเรียกตัวนะคะถูกเรียกตัวไปสัมภาษณ์งานอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นคุณจะมีความรู้สึกที่มันค่อนข้างประหวั่นพรั่นพรึงหรือประหม่าในสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสครั้งนั้นแต่ขอให้คุณอย่ากลัวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะพยายามทำในส่วนของคุณให้อย่างเต็มที่เพราะว่าเชื่อได้ว่านะคะพลังงานของไพ่ที่ดีมันจะโน้มนำแต่สิ่งดีๆให้คุณได้พบเจอในช่วงเดือนนั้นๆเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขนะคะมีความสุขมีความมั่นคงเกิดขึ้นถ้างานใหม่ๆแล้วเขานำเสนออะไรให้กับคุณนะคะอย่ากลัวที่จะไปแสดงศักยภาพและฝีมือของตัวคุณให้กับคนอื่นๆหรือที่อื่นได้รับรู้คุณจะมีอะไรที่มั่นคงเกิดขึ้นในช่วงนั้นในช่วงเดือนกันยายน ในช่วงเดือนตุลาคมมันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะมี การงานอะไรที่มันมากมายเข้ามานะคะมีการเริ่มต้นในแง่ของหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่คุณทำอยู่หรือจะเป็นงานพิเศษงานที่แบบว่าเข้ามาแบบไม่คาดคิดคุณจะรับผิดชอบงานต่างๆเหล่านั้นได้อย่างดีจัดสรรเวลาให้ลงตัวและค่อยๆที่จะทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องอย่างเป็นระเบียบนะส่วนในด้านของความรักคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ไม่เบาเลยทีเดียวมีคนเข้ามาแจกขนมจีบค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้คุณจะดูเนื้อหอมนะคะแต่การคบหากันอาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาก็ยังไม่ได้โฟกัสแบบคุณอย่างจริงๆจังๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดคุณเลือกจะคบใครแล้วก็ต้องดูให้ดีๆว่าเขามีอะไรแอบซ่อนไว้แล้วหรือเปล่านั่นเองนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนมันเป็นช่วงเวลาที่ความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณจะค่อนข้างสับสนไปนิดนึงในช่วงแรกๆในช่วงต้นปีนะคะต้นเดือนนะคะจะรู้สึกสับสนและรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับใครทำอะไรให้คุณ คุณก็ไม่ค่อยพออกพอใจสักเท่าไหร่ บางครั้งก็อาจจะเหวี่ยงคนรอบข้างได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติและพยายาม ใจเย็นๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งตามอารมณ์ของเรานะคะ เพราะว่าไพ่บ่งชี้ว่านะคะ คุณจะมีความสุขเกิดขึ้น น่าจะมีใครที่แบบว่าคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ หรือมีใครที่คอยที่จะแอบที่จะแบบว่าอุปถัมภ์คุณแบบลับๆก็ได้ มันจะทำให้คุณมีความสุขเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ แต่พอในช่วงเดือนธันวาคมแล้ว ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของปีแล้วเนี่ยนะคะ คุณต้องพยายามจัดตารางเวลาคุณให้ มีความสมดุลค่ะ เพราะว่า มีเกณฑ์ในรับภาระที่มันหนักในช่วงสิ้นปี มันเป็นลักษณะเหมือนกันงานการต่างๆที่ค้างค้าง การแบกรับปัญหาและภาระบางทีมันทำให้คุณเนี่ยมีเรื่องของสุขภาพ มีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาในช่วงสุดท้ายก็คือเดือนธันวาคมนะคะ พยายามจัดสมดุลเวลาและก็สมดุลในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของตัวคุณเองไว้ให้ดีปัญหาที่คุณมีบางทีมันอาจจะเกิดจากการเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ได้นะคะ การอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆนะคะ ปวดคอบ่าไหล่อะไรประมาณนี้หลังตึงเส้นเอ็นตึงอะไรประมาณนั้น แล้วก็ปวดหลังได้ง่าย เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังในด้านของสุขภาพในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าคุณจัดสมดุลเวลาดีๆ ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างดี ก็มันไม่น่าที่จะมีอะไรร้ายแรงหรือรุนแรงจนถึงเข้าโรงหมอหรือโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์คร่าวๆหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงปี 2566 ไล่เป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ก็ถือว่าคุณสามารถที่จะเอาคำทำนายนี้นะคะ เอาไปใช้วางแผนหรือไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันคุณได้ไม่มากก็น้อยเพราะตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงอย่าลืมนะคะ แอดไลน์ ID มา แล้วก็สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานที่อาจารย์แพทย์จะดูให้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ แบบเจาะลึกเลยทีเดียวนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทย์ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย